ใช่
สิบบาทเก็บนุ่นกูให้ไปแล้วห้าสิบบาทหน้าร้านอ่ะมึงจะเอาอะไรอีก
มึงฟังกูก่อนนะ ไม่ฟังฟังทุกคนจะเคลียร์ตรงเอสกลับมาตรงนี้
เออ
แล้วจะเอามาให้ทำไมเฮียเออ
อะไร
ก็กลับไปห้องซะอืมกลับไปที่ไผ
เออก็นั่งเรียกมาทำไมล่ะกูให้ไปแล้วห้าสิบบาท
แล้วแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเปิดถนน
และอีกร้อยหนึงมันอยู่ที่พี่แบมมึงก็ไปเอาที่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่แบม
พี่สิอะไรเงินพี่แบมที่ไหน อีแบมเขาไม่ได้เขาออกไปแล้ว
นี่ เออ
อ่า
เออ
นี่พี่แบม
บ้าหรือเปล่า
นี่นี่เดี๋ยว
มึงถูกตีนกูไปกินนะยัง
แล้วพี่แบมบอกว่าไปซื้อไก่ KFC กิน
เดี๋ยว
มึงตีตีนกูแน่
แล้ว
เดี๋ยว
เออมึงเจอมึงเจอตีนกูแน่
จะเอาออกลงไปสาม
ไม่ไอ้ค่าจ้างที่เขาฝากเมื่อกี้นี่ไง
แล้วกูกลับมาริกามึงรวมให้กูเลยนะพี่
เออ เออ
ไม่ใช่ เจ้ากูเป็นสีมาให้ผมห้าสิบบาท
ค่าจ้างอยู่
ให้ไปแล้วไงเมื่อเช้าไง
มึงเงียบบักโย
โอเคโอเค
กูเป็นตำรวจกูจับมึงเข้าสองนะ
เอาเอาโอเคโอเคโอเค
เออมึงโดนแน่
อืม
ข้อสองอะไรวะ
มึงบักโยมึงเตะมึงเตรียมมาเลยมึงโดนแน่มึง
กี่คนนะป้ามึงฟังกูกี่คน
เออ
ไม่รู้
สิบหกคนมึงอ่ะ
โอ้โหสิบหกคน
มึงลองยี่สิบสี่ออกยกไหม
ไม่ลองครับไม่ลอง
มึงลั่นออกได้ไหม
อ่าอ่าครับครับ
อ่า กูแค่ว่าเหตุผลกูไม่ต้องการเงินตอนนี้
อ่า เอา
เออ
กลับอเมริกา
เหตุผล
เอาฟังเหตุผล
แกก็อธิบายเหตุผลเข้าไปสิ
เออพี่แบมเอาไงไปไงร้อยหนึ่งเอามาคืนเขาสิ
กูไม่ต้องการให้เราถูกหัว
อ๋อ
มึงไม่เกี่ยวกับเงินมึง
โน่นโน่นโน่น
น่านั่น
เออพระกูก็ไม่ยังเขาไม่ได้ให้เจ้าเขาออกไปแล้ว
โน่น
ถ้าไม่งั้นพอตรงนี้ได้พยายายังกลับห้องกรุงสระบุรีไปเกี่ยว
เออ โน่น
เออ
เขาให้ป้าย่าไว้แล้ว
ไปเต้นพร ให้จะไปเกี่ยวค่าน้ำมันมันมาบอกคนอื่นว่าร้อยหนึ่งเขาให้ไหนมึงถามสิ
เขาให้ปาก
เออ
นู่น
ป้าย่าไว้แล้ว
แล้วค่าน้ำมันใครจ่ายให้เนี่ยกลับมาบอกสั่ง
ยาย่าไง
ส้นตีน
เอ้า
เดี๋ยว
เฮ้ยไปไหน
กูนี่มึงไม่ได้ยินเลย
เอ้า
พยายาเข้าไม่ต้องไปเอาห้องเขา
เออ ใช่เนี่ยมึงโอ้โห
เอ้า
เดี๋ยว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 
เครียดเลยอ่ะ
โอ๊ย
เออเอาไงอ่ะ
มึงเอาตังค์ก่อนนะ
เกี่ยวอะไรอ่ะไม่มีแท้กูจะกลับสระบุรีแล้ว
เดี๋ยวสิ
ตายทั้งมึง
มึงมาเอาตังค์เลย
ตามมาตามมาตามมาอะไรเนี่ยอะไร
ระวังยี่สิบสามคน
เออ
มึงไม่ต้องเอาเทปแล้วกูพอแล้วกลับ
ใช่ดิ
ไปคุยกับเขาให้
สระบุรี
ก็ป้าก็ให้เองแล้วไง
รู้เรื่องเลย
แล้วร้อยหนึ่งยังไงอ่ะ
แล้วมึงพวกมึงมาดูห้องนี้หน้าด้านไหม
เออ
กูไม่ให้อ่ะ
ไป ไปคุยกับหมอปลาก่อน
ไม่ได้หมอปลาก็เข้าห้องได้แล้ว
เคลียร์ให้รู้เรื่อง
ที่ไหนป้า
ตั้งหลายบาท
รอบสองเจ้ายังไม่อยากได้เจ้าไปคุยกับผู้ชายคนอื่นจะไม่อยู่กับพ่อเจ้าคิดโทษ
เออ
ทั้งลูกทั้งหยัง
ขี้เออขี้ทูดอะไร
จะไม่ติงแน่พันสองกู
มึงก็ไปเอาเองดิ
อยู่ไว้อย่าเพิ่งไป
ขี้ทูด ฮะเอ้ย
เฮ้ย ไม่ยายเขาฝากตังค์ไว้แล้ว
ค่าน้ำมันค่อยจ่ายกลับมาค่อยจ่ายไม่ค่อยไม่ให้อ่ะ
เขาฝากป้าย่ามาโทรอะโทรมาโอนให้เขาอะ
ฟังมึงฟังกูก่อน
เออ เออ ฟังก่อนนะ
ไก่ KFC โทรศัพท์กูทุกเครื่องกูให้
อืมว่าไง
แล้วมึงถ้าร้อยหนึ่งมึงจะวันนี้ลุงปากินตรงนั้นก่อน
เออ
กลัวก็ได้ห้องผมอยู่ให้แล้วนะป้า
ก็ไม่รู้อะลุงปามาให้ฉันก็ไปซื้อไก่ KFC กินจะไม่รู้เหรอว่ามันค่าอะไร
KFC ที่ไหนห้างผมยังไม่เปิดเลย
เออ เวลานี้เปิดที่ไหนเหรอ
เปิดแล้วกูซื้อมาแล้วเนี่ย กินไปแล้วเนี่ย
อ้าว
ร้อยหนึ่งให้ใครไม่ได้เกี่ยวกับค่อยกับเองกับเจ้าค่อยบ่เกี่ยว
ไก่ KFC อะ
อยู่เขา
เพราะยัง
ลูกผู้ใหญ่ปลาให้มาก็ไปซื้อไก่ KFC ไม่รู้
เอามาให้ทำไมห้าสิบบาทไม่พอกิน
งั้นมาเอาเขา
เออ
เออ
เขามาร้อนเข้ามานี่ เอามานี่
มันไม่พอกิน
เดี๋ยว
นักเลงอย่างกูไม่พอใจ
เดี๋ยว
ไปห้าสิบบาท
บอกอาที่มัน
เข้ามา
อะไร
จะเอาไงอีก
มึงจะเอาไงอีก
เออมึงเอาไง
มึงใช้กินก่อนได้กับร้านค้า
เออ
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 มึงจะเอาไง
เอาเอาเอาไหม
มึงไม่ต้อง ออกไปจ่ายน้ำมันก่อน
อ่าอ่า
เออ
เดี๋ยวกูมาจ่ายเอง
เข้ามาเขียงไหนก่อน
มึงแล้วไหมมึงไม่ต้องกินเลยย่า
ไม่ได้เดี๋ยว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 
บอกมาแล้วยิ่งหมด
ฟังมึงเครียดมากเลยอะ
กลับมาแล้วไหมกลับมา
ฟัง
มาเคลียร์ก่อน
เครียดเครียดไม่ได้ก่อน
ตบซะเลยลูกปลาเข้ามาแล้วรอบสองออกมานี่แค่ไหนเออ
ไม่ได้ก่อน เฮ้ยมึงจะไปเอาที่ไหนมา
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
มึงอยากได้ของเขาทำไมไม่ต้อง
อยู่กับหมอปลานั่นตั้งหลายร้อย
เขาฝากให้เองไง
เฮ้ย เอาเปล่า
เนี่ยนะเอาอีกนะ
เขาฝากให้เองอยู่ที่หมอผู้ใหญ่ตัง
อะ
ไปอะ
ต้องไปเอาก่อน
เอากับใคร
มาที่
กลับมาที่สิมาเอา
เร็วเร็ว
มา
เร็วเร็ว
เอา
เร็วเร็วมึงเชื่อป้าดิมึงมานี่
เร็วเร็วดิ
ไม่เกี่ยวเลยกับกูอะพวกมึงออกมาช่วยกันดิ
ได้แน่ รอบนี้ได้แน่รอบนี้ได้แน่
เขาให้ตังค์เองไว้เองต้องไปเอา
เออไป
บ๊อบบ๊อบมานี่
รอบนี้ รอบนี้ได้แน่เคลียร์ให้ดูเรื่อง
เขา
แล้วไม่ใช่มึงอายคนไหมมึงถอยไปดิกูจะไม่เอาไหม
เร็วเร็ว
เออเออไปดิไอ้เสียงดังดิ
เออ มึงออกไปดิไม่เอาไม่เกี่ยวกับภาพมึงออกไป
เออเออเออเสียงดังอายเขา
แล้วมึงตีกับกูไหม
ไม่ตีไม่ตี
เลขหกมึงอ่ะ
ไหม
แล้วกูกลับมาจากเมืองนอก
มา เฮ้ยมึงเชื่อป้าดิ
แล้วฟังนะ
มึงก็รู้ป้าเฟย์ขนาดไหนให้ตังค์มึงอะ
กูไม่เชื่อมึงมึงถอยไปเออมามาหน้าอย่างมึงกับอีรัตนา
มานี่ก่อนเออถอยมาดิ
เออเอาเองไปแล้วโชคดี
อีดอนนี้กัน
มานี่
มา
แล้วห้ามถ่ายรูปกูด้วย กูไม่สนแล้วกูบอก
ไม่ถ่ายไม่ได้ถ่าย
เออเออไม่ถ่าย ไม่ต้องถ่าย
เขาไม่ให้ให้ไม่ให้กูเลือกกูไม่ขน
นี่นี่ มานี่ กูกูหาเงินให้มึงแล้ว
ไปไปดิไปดิ
เอาไปขายร้านค้า
บอกมันเอาหนีขายราคากระสอบแล้วก็มันใจสองหัว
เออ
มึง
ได้
สองอัน
เอาไปขายเลย
หลายบาทอะ
ขโมยไปขายเลย
บ้าเหรอคนมันเป็นนักโจรอย่างนั้นเนอะออกกูคอยไปเป็นคนชม
มึง
เอามาเลยตามมึงให้
ไม่ มึงเอาข้าวสารนี่ไปขายร้านค้า
ถุงเดียวคอยบ้าเหรอของเจ้า
ก็เขาให้ไง
ก็จะมาจ่ายค่าไอติมอะไรทุกอย่างเลยไข่อะไรน้ำเกลือเปล่าแห้งหมดใช่ไหมมึงเอาน้ำมันไปตายเลย
เออ
ให้ได้เลยก็ได้สิบบาทมันบอกจองคืนมาเราก็ร้อนไฟก็ยังไม่จ่าย
กูให้มึงแล้วมึงให้มึงทำยังไงกับมึงแล้ว
ค่าน้ำมันที่ไหน
กูให้มึงแล้วห้าสิบบาทเมื่อเช้าเนี่ย
เขาบอกว่าคันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าเขาให้อะ
เออโอเค
คอยบอกเขาแล้วว่าห้าสิบบาท
เฮ้ย เอารถคันนี้เขาให้แล้วจะย่าเอาไปแล้ว
เออ
เออ
ไปโทษเสียยาย่าทำไม
เออใช่ไหมโทษ
เอาจะย่าเอา
ก็เขาเอาไปจริงๆอ่ะ
ใครทำไม
บอก
ไปอ่ะ
เห็นไหม
น้าเดชมันด่าไอ้ยาย่าว่าอีห้ามเลย
เออ เออ
ตายทำไม
ว่า
คุณบ้านกันยังยี่สิบห้าบวกเอ็มตรงเนาะเอาเป็นทีมเลย
เอาไง
มันนี่มันฮะ
จะเอายังไงจะเอาไง
ตังค์ที่ยาย่า
มันรู้ไงว่าเขาให้
เขาให้แล้วมันจะห้าสิบบาท
ไม่ใช่ไอ้รถไอ้รถแท็กซี่เมื่อกี้เขาฝากยาย่าไว้แล้วร้อยหนึ่ง
ถามยาย่าดูเขาได้ให้หรือเปล่าย่า
ยาย่าเอาไปให้ผัวไปแล้ว
ให้เปล่า
อ้าวก็ก็เอง
เขาไปซื้อไก่กินแล้ว
เขาไม่เห็นแกขอไง
ก็นี่ไง
เขาไปซื้อดิ
ซื้อไก่ KFC อ่ะ
หยุดไม่เป็นไรออกมา
อ้าว แกก็ฟรีอดเลยดิ
เออ
ก็จะไม่เป็นไร
โหต้องร้อยหนึ่ง
แล้วพี่เบมบอกว่าไปซื้อไก่
มึงก็ไปเปิดไม่ได้เลย
KFC กินเลยก็คิดว่าไปซื้อดิ
เห็นต้องเอาคืนต้องเอาคืน
เออต้นไม้มึงอยู่นี่แหละสามคน
เออ
ต้องเอาคืนต้องเอาคืน
เอาที่ไหนอะกูไม่รู้อะอย่างนั้น
เนี่ยจากกายาย่าเนี่ย
คนจะออกได้ไหมนะกู
ไม่นี่ไงมึงเอาข้าวสารไปรอขายเลยครับ
นี่เราเอาข้าวสารไปขายแล้วเอาเงินมาดีกว่า
ขายที่ไหนบ้านผมมีกินไม่ต้องขายไม้กินไม่ต้องมาสอนเขามาชมแล้วผมกลับมาอเมริกาคนคนละภู
ไปสายไปขายร้านค้า
ถูกไหม
นี่ปะ
ขายที่ไหนอะพี่ปานขี่ลักเลอ
เข้ามานี่ดิ เข้ามานี่
ไปขายร้านค้า
เข้ามานี่ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ขวดก็ยังไม่ล้างให้ไม่เอา
เอา
เขาไปขายเองเราอยากกินไม่ต้องมีเซ็นนะ
เราไปเอาเงินไง เราแปลของเป็นเงินไง
ไม่มึงไม่ต้องทำแล้วมึงกลับมาแต่เป็นเงินอย่างเงี้ยมันซื้อสามแม้แต่ภาพไม่ได้ผมก็ไม่เอาเจ้ากลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน
สองคนเลย นี่แหละ
จะร้องทำไมล่ะ
เสียตังค์ก่อน
ร้องนี่ไม่ได้เงินแล้วมาแย่คนอื่นเขาอยู่ได้ไอ้เหี้ย
อย่าร้องดิ
มาฝากไว้กับกูแล้วแท้
เออร้อง
ไม่ได้สักบาทเลยบาทมึงมาบอกกินไม่
เออฝากไว้ให้
ร้องไปเเลย
พอหรอก
ฝากไว้ให้แต่ไม่ให้แก
ร้องไปเลย
ก็มันผ่านหมูตบไปเลยไปไปเนี่ย
เดี๋ยวมึงอย่าร้องเดี๋ยวมึงร้องเดี๋ยวมึงร้องตาม
อีสองคนนั่นเขาก็ไม่เอาหรอกเขาเอาเขาก็
เออ
ร้องไปเลย
เออ
ฟังก่อนลุงเห็นไหมพี่แบมก็ยังบอกให้ยาย่าให้กู
อ่ะ
เออ
ไหม
เออ
จบ
เออ
ให้ดิ
เวลาเจ้าจะไปซื้อให้คนอื่นเขากิน
เออ
ก็ไม่รู้อ่ะก็พี่เบนบอกว่าเอาไปกินได้เขาบอกจะซื้อไก่ KFC
อ้าว
เจ้าไปฝากไว้ทำไมสองพันสี่
ดิ เออ
มันหิ้วน้ำมนต์เหนื่อยกับตายป้าย่าไม่ได้หิ้ว
เออ
ก็ไม่แล้วเอ็กกลับมาอีกแล้วน่ะ
ป้าย่านั่งนับเงิน
ร้องไปเลย
อีบอดี้ก็บอดี้เอ็มก็เก็บไว้คุณตาอีตาก็อยู่นี่
ก็ไม่รู้อ่ะก็บอกว่าให้ก็เอาไปซื้อไก่ KFC ดิ
ให้แล้วทำไมพวกมึงยากอย่างวะไอ้นั่น
เออ เก็บไว้ทำไม
เออ
รวมจะตีอยู่แล้ว แล้วตาย
ร้องไปเลยร้องไปเลยสมจิตร้องไปเลย
เขาบอกว่าเอ็งไม่เอาแล้ว
อ้าว
พี่เบนบอกเอาไปซื้อไปเลยไก่
พูดเหรอ
KFC ฉันก็ไปซื้อไก่
พูดเหรอ
ไม่ได้พูดเลย
KFC กินนะดิ
อ้าว
กูไม่เห็นเงินเลย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้พูด
กูไม่เคยเห็นเงินเลย KFC ที่ไหนห้างกูยังไม่เปิดเลยเซเว่นก็ยังไม่มาอืม
ไม่พูด เปิดแล้ว
อ้าว
เปิดแล้ว
มึงเอา
ยังไม่ต้องแจ้งอันเกิด
มึงเอาข้าวสารนะไปขาย
เราเอาเอาข้าวไปขายดีกว่าเราเอาเงิน
ไม่ได้อันนี้เดี๋ยวกูยิ่งโดนหนักเลย
จะโดนหนักเรื่องอะไร
บ๊อบไม่สูบยาเลยไอ้เหี้ยรถโคงเกงเลย
ไม่มีใครเห็นเรารู้กันเฉย
ลูกพี่ว่าไง
ไม่ได้พี่ญาติผมไม่ต้องการ
ผมมาหาคุณหมอครับ
ผมต้องการบริการเป็นตัวเองก่อน
เรื่องอะไร
หาหมอ
เรื่องอะไร
ผมผมมันตัวหนักมากแล้วมาผีเข้าแล้วมัน
ฟืนไอ้ถ่านอันนึงแล้วก็ไก่ตอนไก่พันนะ
เวลาพอสวดมนต์เนี่ยเขาไม่ให้สวดมนต์แล้ว
สามสองตัวหรือสามตัว
มาจากไหนอ่ะ
สิบสอง
มาจากเอ่อกรุงเทพ
สี่ตัวเลย
แล้วเราจะมาอยู่รักษาหรือเปล่าล่ะ
จะมารักษาครับ
อ่ะ มาลงทะเบียนละลางานมากี่วันอ่ะ
ลางานแล้วเดี๋ยวผมจะโทรหาเขาที่ที่
อะไรพันสองร้อยสี่
ที่ว่าที่ว่าผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแป๊บ
โอเค โอเคโอเคโอเค
เราดูแขกก่อนแป๊บ
แล้วผมรู้สึกว่าเออเวลา
แล้วมีเสื้อผ้ามาไหมอ่ะ
อะไรนะ
เอาเสื้อผ้ามาหรือเปล่า
เสื้อผ้าไม่ได้เอามาด้วยอ่ะแบบว่าผมจะรีบไปรีบมาแต่สุดท้ายถ้าได้อยู่หลายวัน
มึงมีรถอะไรมา มึงพ่อไปก็จะลองดู
โอ้ผมจะโทร
มึง
เงียบก่อนเราเงียบก่อนเงียบก่อน
หาหัวหน้าผมไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเลยวะ
ไม่ไม่ยาย่าดูเสื้อผ้าที่เรามาบริจาคให้เราก็สามชุด
เงียบก่อน เดียน
เออกูรู้อยู่ที่ห้ามึงอ่ะ
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวหาเสื้อผ้าให้
ครับครับขอบคุณ
เดียน
ครับครับครับ
เงียบก่อน มีอะไรจะพูดไหมมีอะไรจะบอกไหมมีอะไรจะบอกไหม
นะ
มี
มีบอกว่า
อ่ะมาลงทะเบียนเนี่ย
บอกว่า
ยาย่าดูนะ
คนขี้โกงยังไง
นี่นี่มึงดูอีกสองนาที
เฮ้ยคนขี้โกงยังไง
คนที่โกงอ่ะ
มาย่ามาดูนะ
เออ
หน้าอย่างนี้ใครก็ไม่อาศัยหรอกอย่างพ่อใหญ่ปลา
หน้ายังไง ชี้ดิ
ไม่ให้อยู่หรอกบอกเอ
ยาย่าโกงตังค์ใครเหรอ
โกงดิ
เออเดี๋ยวผมโทรให้
สี่สิบสองเครื่องอ่ะ
โอเค จบนะ เดี๋ยวเคลียร์ให้
อืม
เดี๋ยวเคลียร์ให้ แล้วแกต้องแบ่งผมนะ
โยแต่
ไม่ไม่เงินอยู่ข้างหน้าแล้วว่ากูกลับ
โอเค
แต่สมจิตมันหิ้วน้ำมนต์อ่ะเหนื่อยนะ
มาที่เมืองนอกก่อน กูต้อง
อ๋อ
แล้วป้า
ไปที่นู่น
เมื่อกี้หิวน้ำได้หลายบาทแล้วเนี่ย
ย่านั่งเฉย
พันหนึ่งร้อยสิบห้า
เป็นเราเราก็ร้องไห้
เออแต่อยู่กับยาย่าไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาอะฝากไว้ก่อน
อ้าวเรียบร้อยเลย
แล้วจะใช้ให้สมจิตหิ้วคนเดียวอ่ะ
อ้าว โอ้โห
ก็กลับมาก็จะมาจ่ายให้ปลาอีกค่อยอ่ะแล้ว
อืมจบเลย
เออ
ก็ข้าวที่พวกมึงกิน
จบเลยเหนื่อยคนเดียว
ใครมั่งใครจะไม่เสียใจ
ที่เขียนมาเท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไร
โอเค บ๊ายบาย
หิ้วไปหิ้วมา